สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์มาสอนนะครับในการบังคับแบบข้าวต้มมัดในการทักษะการเป็นทักษะก็คืออีกทักษะหนึ่งที่ใช้กันนะครับสำหรับสัตว์ใหญ่นะครับ แบบข้าวต้มมัดโดยการใช้เชือกแบบว่าข้าวต้มมัดเราต้องเค้าโครงก่อนว่าทำไมถึงเรียกแบบว่าการมัดแบบข้าวต้มมัด เพราะว่าเรานึกถึงข้าวต้มมัดที่แบบมัดเป็นส่วนๆเดี๋ยวเราสาธิตให้ดูนะครับว่าทำไมถึง เป็นข้าวต้มมัดเรียกชื่อนี้มาได้ เราจะใช้เชือก2เส้นนะครับ คือเส้นที่1เราจะบังคับโคไว้ก่อนนะครับ เส้นที่1เราจะบังคับโคไว้ก่อน แล้วก็ผูกโคไว้แน่นนะครับ และส่วนเส้นที่2เรามาคล้องบริเวณส่วนคอของมันนะครับ และต่อมาคือเราใช้ปลายเชือกนะครับ โดยการเหวี่ยงไปดันด้านสันหลังนะครับ สันหลังของโคนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปนะครับ บริเวณส่วนของใต้ท้องนะครับ แล้วก็นำเชือกหัวเชือกนี้เนี่ยไขว้มาหน้านะครับ และทีนี้ทำการดึงนะครับ ดึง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 นะครับ และนี่คือเป็นอะไร เป็นส่วนที่1นะครับ จะมองไม่ออกเดี๋ยวรออีกทบหนึ่งนะครับ และทบที่2เราใช้เหมือนกัน ทักษะเหมือนกันกับอันแรกนะครับ เราก็เหวี่ยงเชือกปลายเชือกไปด้านหลังอีกนะครับ ด้านหลังอีกนะครับ แล้วก็ทำการมาสอดข้างหน้าเหมือนเดิม แต่ว่าส่วนที่2ตัวนี้เนี่ยเราจะไว้ที่อะไรสวาบนะครับ ส่วนที่เป็นสวาบของโคนะครับ แล้วก็เหวี่ยงเชือกมาด้านหลังนะครับ อยู่ท้ายโค แล้วทำการ เราต้องดึงแบบนี้ได้ไหม ขาของเราดึงแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะเราอาจจะลื่นได้นะครับ เราต้องเอาอะไร ขาขวานี่ไปด้านหลัง ขาซ้ายอยู่หน้าทำท่าที่จะดึง พร้อมที่จะดึงนะครับ ต่อให้ช้างก็ล้มนะครับ คือแบบข้าวต้มมัด และนักศึกษาเห็นหรือยังว่ามีลักษณะแบบข้าวต้มมัดเลยไหม เหมือนไหม เหมือนแบบข้าวต้มมัดเลย เห็นหรือยังทักษะการผูกนะครับ ในการสอดเชือกเข้าไป และทำการดึงแบบนี้หนึ่งสองสามแล้วก็ดึงปึ๊บโคมันก็จะล้มนอนเลยนะครับคือเราก็ต้องจำกัด แล้วก็บังคับโคไว้อยู่นิ่ง นี่คือทักษะแบบข้าวต้มมัดครับผม